ของเล่นใหม่นะ หายเก๋าไปเลยเจอของใหม่หายเก๋าไปเลย นะจะได้ออกไปเล่นข้างนอกได้ ให้มันชินกับตัวนะ ดูพุงงัดหลาดแท้ๆนี่นะพุงงัดหลาด <laughs> พุงงัดหลาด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  อะไร